ต้นจะอู้ประจำเลย
ตึงจัดๆเลยวะ บ่ตึงเนาะ13-5ก่อน
มาค่อยตึงตัวได้ ถ้ามันมีห้ามันจะตึงกว่านี้
อืม วี คะแนน5800 เนี้ย
คิม
อืม
มีอย่างเด้อ เหนื่อย ทำไมเล่นกับคิงนี่หาห้องเมินวะ
โอเคเยอะมึงก็ต้องคัดค้นคนมาป้าเอ้ย
คัดล่ำไปเหี้ยเมินไม่เมินอ่ะ โอละแมนว่าดอกดอกไม่จ้า
Match found.
มาเจอแล้วเจอแล้ว ขอเล่นโพนี่ก่อนเหรอ มีแต่คนแย่งปะ
เล่นตัวไหนก็ได้ไม่ได้ มือขึ้นเนี่ย
อันเดอมันจะมือขึ้นเครื่องมันดีอะนะ
เออเครื่องมาดีนี่ก็คือ
เครื่องมันดีขึ้นนี่
57 57 57มีใครเล่นอ่ะฮะโอ้เข้ามือฮะเนี่ย ไม่ที่เขาถึงกล้าเหลือก่อนวะ
งั้นเลือกก่อนเดี๋ยวมันได้เลือกปะ
เรียนเจ็ดเลย เดี๋ยวคิงกอเข้ามือเข้ามือเดี๋ยวคิงกอเนี่ย ฮาเล่นสไนด์แล้วปุ่งนี้ปุ่งนี้เดี๋ยว
คันแม่นอายบอกว่าถ้าน้องน้องนางไม่ได้ไปมีไป
ออกไปเลยปะเอาไว้
ถ้าจำเนื้อมาได้แต่ฮะ ถ้าจำแบบดนตรียังได้อยู่ว่าแบบ
ต้นตี
ดนตรี
เนิมเลย
แถมตัวต้องเล่นสโมกเขาก็มีละ เออเนี่ย นี่ทำให้เขาชอบเล่นตัวชุบชีวิตอยู่ว่ามันมีใครเล่นหรอนะ
ทุกชีวิตอะ
มันมีตัว เออมันมาห้าตัวแรกนะที่ไงมันดีสุดเลยเหรอเนี่ยที่มาห้าเลือกอะ
อืม
บางคน ดีสุดในเกมแล้วเหรอให้อย่าไปฝึกเล่นละเดี๋ยว แฟตโหดล่ำ มันต้องบัฟแม่งปะ
สว่างโพดเนี่ยนะ
คือตีแฟตตีสตันเลย เออ มีกูยาเนี่ย
มีทุกอย่างดิ
ไหนจะมี สกิลฆ่าคนเห็นไหมเนี่ย
อืม
สกิลไฟที่มันปุ่มบ่ม
มีทุกอย่างที่ควรมี
จะเล่น คนสอง พวกฟังตรงข้ามมีกับคนเติมอ่ะเพื่อน
เติมมา
กล้าเนี่ยแก
โอ้ยมันก็แค่เงินอ่ะมันฝีมือมันแต่ละเดี๋ยวดูคิงดูฮะนี่
ซื้อเซตเดียวก็มา
Breach.
ซื้อเซตชุด
Clear a path. I will keep us safe along the way.
เส้นคนจนนั่นน่ะ ไอ้คิม คิม เออมันต้องมาเลย
ตอบโพ่แม่กระตอบ
ทำไมเดี๋ยวให้เฝ้าตรงนี้ เฝ้าระยะไกล
เสียงอะไรครับผม
ครับ ฮะ
ได้ยินเสียงอะไร
ได้ยิน
ครับเปิดพัดลมไงเอา
อ๋อ ไอ้บอกว่า
เข้าคำหานี่ขอยืนเหมือน
โอเคโอเค หาเป็นหน่วยสไนเปอร์อ่ะเดี๋ยวพอหัวแตกบุ้มบุ้มบุ้มยังโปรมองนี่ ห้ามจะเหมือนมันตีไอ้ยะ
เอ
เอ๊ะไหนวะยังมาหันเลย
ตัวนี้ มาแต่ได้ยินจากกลางผมฟังดีเกินเนี่ย
โอ้ยไปตังบีบนหรอ
เข้ากลาง ขึ้นไปบนมันเร็วกว่าปอน
เข้าบีแล้ว
ไอ้มันตายมันนี่
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้วมันจะมี
วนอะไรที่
Spike planted.
เข้าโคตรง่ายไอ้สัส ตัวที่เหลืออยู่เพ่หมด
Last player standing.
ซาดได้หัวเดียว
โอ้แม่นเกิน ไอ้ยิงได้ตัวเดียวแม่งยิงอะไร บอกแล้วฟังตัวข้ามอ่ะทีเติมมันโหดว่า
Come on
อย่าดูถูกคนเติมดีวะคนเติมมันต้องโหด พวกเข้าตั้งหน้าหน่อยให้เข้าตั้งบนโอเค
ในไหนในเอ
เนี่ย
พ่อตั้งหน้าคือจะได้ให้ยูล่างแล้วไหมเนาะ
อยู่หลังอยู่
โอเคโอเค
ไหน ว่าดีขึ้นว่ะ ลองพอแล้วปั๊บ
ป้าไม่แหละ
มีอ่ะ เสียงนี้
บาฮันเดอร์บาฮันเดอร์บาฮันเดอร์
เกีย
บาเข้าอ่ะ
บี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 
บีบีบีอ่ะ แม่งบาเข้าเอเลยเว้ย
ไอ้ที่บอกอ่ะบีบีบีฟังหน่อย
แม่นโอ้โหดเว้ยบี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 
นี่เขากับยาดันเขาดีว่าภาษาคนน่ะโอ้เล่นเป็นก็นี่
โอ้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 เจ็บเนอะ ฮะเนี่ยเจ็บขนาดแล้วโอ้สไนเข้าหัวป่ะ มันฟุกแอร์ป่ะฮะโอ้โปแล้วป่ะฮะ
เอา
แอมบอทแอมบอท
ไว้อย่าบอกพูด
แอมบอทแอมบอทแล้วป่ะฮะเนี่ยโปแล้ว
บอกแค่สองตัวพูดอีกพูดขี้พ่อไงเต็มหัวเต็มหัว
กำตาได้ฝีมืออะขี้ๆเนี่ย เขาโยกไปเอแล้วบ่เข้าแล้วจะเชิงนี่นะ
Go A, go A, go A.
เฮ้ยแบ่ง
Player standing.
ดูมันลอกแล้ว
มันบอกไงเรามาป้าคนเดียว
เออ
สะดุ้งแล้วแค่กับสะดุ้ง
<laughs> ยังชอบก็เอก็เอไว้
ตุยไร
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยดีขึ้นเพราะมันเร็วอ่ะมันลื่นอ่ะมันได้
ลั่นเร็วอ่ะ
Spike planted.
ลั่นเร็วนะ
กล้องมันลื่น กล้องมันลั่นเร็วขึ้น
ไปเอเพื่อนๆเลย
แล้ว ระวังเจ็ดอะเจ็ดจอบตี
มาหานี่ลังเลถ้าจะบอลอดละ หันซ้ายหันขวาละเนี่ยลังเลเนี่ย บอลอดละ หันไว้เหี่ยวมึนหัวเออเรียบร้อยฮะว่าแล้วบอลอดละหันขนาดนี้นะ
หัก
ลังเล
ไม่หยังอย่ากินลังเลแกงลังเล
มันจะ
อ๋อหรอดังติ๊กติ๊กมาดิ
กูกับเถียงลังเล
เนี่ย หานี่ฝืนนะพองานก็มีนักนักมานั่งเล่นเกมตัวยิงเขาเนี่ย
ฮะก็มีโครงการซ้ำห้ามเด็ก
ฮากามิ
ไอ้มันนั่งเล่นกับพิงเลย
งานมองาน YouTube แบบโอ้นักเนี่ย
เจ้ากับเฝ้าที่เจ้ากับเฮ้ย มาเฝ้าหลัง
เออคุณ คุณเราละ
ใครด้านหน้ามาน่ะ
ดันเดอร์ดังดัง
มาดิเต็มหัวเลย เอามันมา
มันเหมือนจะเข้าดูทรงแล้วชอบไปเบียร์
เข้ากลางด้วยหรอปะเดี๋ยวไปบี
บาหันบาหันบาหัน บาหันสักตัวนะเอ๊ะ
ต่อยได้ต่อยเลยเพื่อน
เฮ้ยมาอยู่ มาอยู่มาอยู่ไอ้สัส เข้าจ้า
ผมมาทำไม
มันเข้าจ้าแต่มันมาอยู่ เรียบร้อยโดนแก๊สอันนี้ละ บาหันละ มากปิดสายตาแล้วเรียบร้อย เนาะวางน้ำแข็งพร้อม
Last player standing.
โอ้โห ปืนฮะ ไม่ใช่ปืน
Spike planted.
ที่แม่งรีบตายเกินไม่ยอมใส่ปืน
ฮะ ส้นตีนเอ้ย
เก็บปืนกับเมื่อกี้ไปนะ
ดู
โอ้
เอาสไนด์พร้อม
โหเจอ
เอาซองยังดีกว่าสไนด์อ่ะไม่เหี้ยต้องมานั่งเล็งพอเนาะ บาโดนกันว่าเรียบร้อย
จากไปจากเนี่ย ไอ้พวกเช็คดีๆแล้วไปอู้ฮะพอวิ่งไปอะ
ไม่ใช่ตอนแรกมันบาหารมันเข้าจ้าไอ้สัส
บอกผมมี
ก็
ฮะวิ่งกันสุดตีน
ไม่ใช่ก็ มันเข้าจ้าจนหาเก็บลูกบอลแล้วอ่ะเออบาหันสักตัวมันโผล่มาครับเนี่ย
ไปหางซาบเกียหมาเขาตะเกียวิ่งยังรวดเร็วไปไหนมั่ว
<laughs>
500ละ
โอเคหานอนทำต่อละ เจอกัน
เนี่ยอยู่ด้วยกันก็ไปนอนไหนมานอนมานอน
Get out of my way!
เงียบว่ะ เข้ากันเลย เอ้เงียบเอ้เงียบ
โอ้ย มันมาหนักเนี่ยมันเล่นกลางกันอากลางกับเยเยตัวพวก
แม่งเล่นสไนยิงจุดตูดท่านี่เฮีย เอามาล่อ
เปลี่ยนเอาเรื่องอยู่
จะตายเพราะตัวสไนเนี่ย โอ้เว้ย โอ้ยตกแล้วเจ็บเหีย
มาหาผู้เล่นจ้า
Last player standing.
เนี่ยบ้านเนี่ยเนี่ยไปเลยอยู่เลย
ลองตัวมู่
อย่าให้เล่นต่อมาเนี่ยตาหน้า มันดีหมดอะตัวมัน
One enemy remaining.
เอาเรื่องอยู่เหลี่ยมตัวเหลี่ยมตัวตัวเดียวกันพ่อเออโดดใส่เขาครับ
คนละตัวมาพอได้ตัวเดียวกันนะ
กับบ่แม่นตัวเดียวกันจะได้เนี่ย
หัวใจพอดี
อ๋อแม่นคนละตัว คิงยังไปจู้นะฮะดูพี่ตัวนะ
พอนี้ไอ้เกมมด
ทำเป็นโอ้นะเว้ย
ออกมันจะมากลางกันแล้วชอบเกะแตกไปบีแตกไปอีอาหารไรบ้าง
เข้ากลางกันแล้วนี่เนาะ
หาเฝ้าบนอุโมงค์เนี่ยหาพอแล้ว บนอำมัดบนตึกแค่ตัวหนึ่ง
เวฟบานน่าจะบักเข้าอ่ะ
Phoenix, Phoenix, stay there, Phoenix.
สัตว์เกือบแล้ว
มันอยู่ตะบนกับฮาโบคิงเราบนต่อ น่าจะดีอะ ดี
เบียร์
น่าจะ แต่น่าจะอย่าเพิ่งมากันหมดบีละบีละ โอ้แฟตใส่ตากันนี่อ่ะ
โอ้แม่งยังโหดเลยฟังพูดน่ะ โอ้
ที่เขาน้อยดีเฮ้ยเนี่ยบ้านสองคนนี่มันเป็นเป็นดอกเลย
มือไม้ฮัดเล่นนะ
Player standing.
มาทูบมาเต้นจะได้ก็ได้
เฮ้ยน้ำแข็งนี่เล่นเป็นดีนะ
ไปเวียงเมาขนาดนั้นเสียว แอบดีๆหน่อย หิวอ่ะ หิวอ่ะ
30 seconds left.
มันเล่นเป็นนะปะพอตะกี้มันเอาน้ำแข็งดันเขาขึ้นมามือวางระเบิด
อ๋อ
Stand tall. We are Valorant.
We are fight.
เนี่ยเล่นบอยอยู่อู้ได้
อ่ะเล่นบอลไม่ได้เก่งขนาดนี้กัน
โอ้ โม่เก่งครับว่ามัน
บากูโวยอีแซ่
<laughs>
บีมั้
บีมั้ บีก็เปิดด้านขนาดนี้ไปเอลำหวย
บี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 
เอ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  มันเอาแก๊สลงเอแล้ววางเอแล้ว
Phoenix, what you doing, Phoenix?
เอาคนไหนอ่ะ
Planted.
โอ้ เฮียว่าไอ้ เข้าไปเลย
อยาก
สองคนเหลือสองคน คนไทยมาเล่นกาขนาดนี้เลยกันไหม
พูดในคนไทยเหมือนได้ยินเสียงคนไทยสักหน่อย
พวกฟีนิกซ์ช่วยด้วยฟีนิกซ์
ใช่เหรอ
เออ
One enemy remaining.
จะช่วยจะได้ฟีนิกซ์อ่ะ ฮะ
อู้กับชิงคนไปอู้กับฮาหรอก
กันนั่นแหละถ้าก็อยากจะหู้จะช่วยจะได้วะ
ไปอู้ตัวเอง ปลาหน่อยสักคนเนี่ยอู้แต่ไม่ได้พอสักคำเดียว
เออแล้วคิงโดนเข้าไปหาตายยัง
กัน
โอ้ยังชอบ โดนเข้าไปหายวะ
ว่ายอมเลย ห้าหันเจ็ดห้าหันเจ็ดครับปลาห้าสองคน ห้าหนึ่งห้าท่อ
ว่าท่อเล่นกันฮากับโฮสเล่นแหละ
ยก
Attackers win.
พอให้เล่นต่อมาหาโชว์เลยเดี๋ยวพอเลย
บักจู้บักเก่งจะได้ก็ได้
เล่นจะได้ก็ได้กับMVP
คิงออกเว้ยแต่ว่าหายังบ่ได้ออกเลยไปคิม
คอมมันเร็วอะ
เออ